สวัสดีค่ะ นี่ก็ใบเยลลี่แบบเลื้อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พอเราเก็บมานะ แล้วก็ นำมาล้างก่อนนะคะ นี่นี่ล้างมาแล้วนะคะ รอบนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยานะ นะคะ นี่ทำด้วยปริมาณน้อยๆนะคะ ไม่ได้เยอะ แล้วเราก็เทน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเตรียมน้ำอุ่น นี่นะคะ เป็นน้ำแบบนี่นะคะ น้ำอุ่นนะคะ แล้วเราก็ เทไปนะคะ นี่จะค่อยๆเทนะ โดยที่ปกตินี้ทำนะคะ นี่ค่ะ จะค่อยๆขยำแบบนี้นะคะ มันก็จะเยอะไปนิดนึง จริงต้องสองมือถึงจะดีนะ นี่ค่ะ พอคั้นไปสักระยะหนึ่งอ่ะ สีเขาก็จะเริ่มออกแล้วนะคะ เราจะคั้นจน เขาจะรู้สึกว่าหนืดหนืดนะคะ ระดับน้ำเนี่ยเราจะใส่ก็คือ พอๆกับไปคือ นิดต่อนิดนึงนะคะ เราก็คั้น หน่อยนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเริ่มสีเขาก็จะเริ่มออกแล้วนะคะ ถ้าเราคั้นมือเราจะรู้สึกว่า ตัวของ เยื่อเนี่ยค่ะ เขาจะออกเยอะขึ้นนะ อันนี้ใช้มือเดียวมันก็จะนานกว่า สองมือหน่อยนึงนะคะ ถ้าคั้นสองมือมันก็จะไหว นะคะ เนื่องจากคราวนี้นุ้ยใช้ใบไม่ได้เยอะนะคะ เพราะฉะนั้น ปริมาณน้ำมันก็จะจะต้องน้อยตามไปด้วยนะคะ มีแค่ปริมาณแค่นี้เองอะ ส่วนตัวนี้จะชอบขยำมือมากกว่าปั่นนะคะ ใบมันจะออกไม่ได้เยอะ เนี่ยเขาจะเริ่ม หนืดๆแหละ จริงๆจะแค่นี้ก็ได้นะ จะใส่น้ำเยอะกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าใบมันยังเหลืออีกเยอะ นะคะ ใช้มือเดียวก็จะนานนิดหนึ่ง นี่กากมันยังมีอยู่นะคะ นี่เยื่อใบเขาก็ยังมีอยู่นะ ถ้าใช้สองมือมันก็จะไวกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ เราไม่ได้ใส่อะไรมากไปกว่านี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะรู้สึกว่าเขาหนืดขึ้นเรื่อยๆนะคะ จริงจะแค่นี้ก็ได้นะคะเนี่ย นี่นะคะ เห็นไหม เขาจะเริ่มหนืดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าเรา คอยคั้นนะคะ จริงๆก็พอแล้ว นี่นะคะ นี่ก็ยังเหลืออยู่เยอะเลย เดี๋ยวเรามากรองกันค่ะ นะคะ พอเราคั้นเสร็จเราก็จะมากรองนะคะ จะมีแค่ชามแล้วก็นี่นี่เป็นกระชอนนะคะ เป็นกระชอนสองชั้นนะ นะคะ ความเข้มข้นไม่เข้มข้นก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่เราใส่เข้าไปนะคะ แค่นี้ นะคะ จริงๆเขาก็เริ่มเซตตัวแล้ว ไวมาก นะคะ แล้วก็คนเขานิดนึงนะคะ ทีนี้ก็ปล่อยให้เขาเซ็ตตัวนะคะ นี่ค่ะ ต้องรอให้เขาเซ็ตตัวหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเขามีฟอง เราก็ แตะแตะนางนะคะ พอดีเมื่อกี้คนมันก็เลย ติดฟองหน่อยนึงนะคะ นะคะ เราก็รอให้เขาเซ็ตตัวนะคะ เดี๋ยวเซ็ตตัวเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อันนี้เยลลี่นะคะ นุ้ยลืมมาดูนะ เนี่ยค่ะ ดึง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 อย่างนี้เลย นี่นะคะ ทำเสร็จแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหม คว่ำได้เลย ไม่เหลวไม่ไหล เนี่ยค่ะ สีสวยมาก สีเขียวเชียว เนี่ยนะคะ นะ คว่ำอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ ไม่นี่นะ เห็นไหม นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน จริงๆทำง่ายมากเลย นะคะ